กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกๆ ท่านเนาะ บ่ว่าในประเทศและต่างประเทศ เฮาก็ขอสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันอีกคือเก่า กับช่องชะนีป่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็เงียบเหงา เงียบเหงาคือมื้อนี้นั่นไผก็บ่อยู่เฮือนเนาะ อยู่เฮือนแต่เฮากับแม่ใหญ่จืดแล้วก็หลานสาวสามคนพี่น้อง วุ่นๆ อยู่หลานสาวสามคนน่ะก็ได้ ป้า ผักแม่ใหญ่จืดพี่น้อง บ่อยากจะเอ่ย สมางามแท้นี่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ป้า ยาย ผักเจ้าคือมางามแท้ค่ะ แม่นเบิดอันนี้นะพี่น้อง เพิ่นปลูกหมากพริกก็ยังเอาผักกาดมาใส่อีก งำกันตะพืดตะพืด ยายจื้น มาลกออกเด้อ ป้า พี่น้อง ผักแม่ใหญ่จื้น สมางามแท้ สวนปลูกก่อนพี่น้อง ป้า ยาย ผักเจ้างามโพดงาม โพดงามเหลือ อุ้ย ผักงามๆ บ่าวต่ายก็บ่มาหลิ้นเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย แบบว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมา เฮาก็เลยถ่าบ่มาจักเทื่อ ผักมันก็สิแก่บ่ละแหละ ขี้ตั๋วนะพี่น้อง อุ้ย ว่าสร้างขี้ตั๋วแล้วได้แม่
สบายดีพี่น้อง
ว่าสร้างขี้ตั๋วแล้วนะว่าซั่น
เก็บมะเขือเกลือสิไปแกงเขียดน้อย
ป้า เป็นตาแซ่บแท้ยาย
สบายดี
เขียดน้อยเขียดข้ามแม่นบ่ยาย
เออ
พระเอก พระเอกซ่องจะไปสายยาย
ซ่องก็จักว่าทางใดล่ะ
บ่อยู่บ่ พี่น้อง พระเอกซ่องบ่อยู่
ไปงานเพิ่นนั่นแหละ
ไปเวียกไปงานว่าซั่น
มาแล้วสิได้หายอีก
ให้พระเอกซ่องนะ
เออ
เพิ่นสิให้พระเอกซ่องเพิ่นพี่น้อง ว่าซั่นมานี่เลยสิให้ว่าซั่น
เมื่อยขึ้นก็เมื่อยอดแล้วล่ะ
เมื่อยอดว่าซั่นพี่น้อง ลูกห้าคนละเมื่อยอดแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกห้าคนละเมื่อยอดบ่ยาย ยายสิให้เลยแม่นบ่
มะเขือนี่ก็ได้
ใส่ยาย
อยู่ในในเนี่ยหมากเป็นกองๆ มีแต่หมากมาเบิ่งก่อนซะนี่ น่ะนี่
ใส่
นี่มาเบิ่งกว่า
พี่น้อง
นี่มีแต่หมากอะไรอยู่ในในนี่ นี่ทางในนี่ พี่แม่นเบิดพี่ทางในนี่
เอาบ่ทันได้สุกเนาะยายเนาะ
น้ำมันนี่สิไป
ยังดิบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บักเขือเครือ บักเขือเทศ บักเขือเล่น บักเล่นเนาะ เอิ้นบักเขือเทศ บ้านเฮาเอิ้นบักเขือเทศ บักเล่น
ก็ชอบเอาตัวนู้นตัวมันสุก นี่เรื่องไฟตู่แล้วป้าไฟตู่ครับ
ยายจื้นเพิ่นกลับออกกลับเข้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เก็บมะเขือเครือหมากเล่นตามสวน ฮะ อ๋อ ยายหลีเอาผักสองนานไปคั่นส้มแล้วว่าซั่นพี่น้อง คั่นส้มผัก พี่น้องเคยกินบ่ ท่านผู้ชมเคยกินบ่น้อ แซ่บเลยเนาะ แซ่บเลยพี่น้อง เฮาก็ยังว่าแซ่บเลย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย มายาย มื้อนี้บรรยากาศคือดีแท้น่ะ
กินข้าวแล้วก็จะได้มาหดผักต่อ
โอ้โห แบบว่ามื้อนี้มันบ่ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
มันบ่แห้งนะหั่นน่ะ ถ้านี่เราคั่วจองกิน กินหอมยอดมาค่ะ
โอ้ ควายคือจ่องได้ยาย
เอาไม้ไปตอกอยู่
โอ้ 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 โอ้
ควายไปหากินหมด
โอ้
เลย นี่แหละผักกาดนี่
ผักกาดยายจืดเนาะ ยายจืดลำเช้าลำแลงมื้อนี้ ปีนี้พี่น้องเอ้ย ยายจืดเพิ่นมีสวนแคมเฮือน
ปีกายนี่อยู่นา
ปีกายเพิ่นไปปลูกอยู่นาเลย บ่ได้กินผักจักเทื่อ โอ้ย ลูกน้อยๆ ซะว่าเอาขี่รถจักรนั่นน่ะ โพดโพ เขามานี่ จื้นกำลังสิแกงเขียดพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
<coughs> กำลังสิลงมือแกงเลยค่ะ กำลังเอาผักใส่พี่น้อง
ผักชี ผักบัว ผักกาด เขียดก็บ่หลาย เอาแต่ผักใส่
เขียดบ่หลายว่าซั่น เอาแต่ผักใส่
แม่ยายจื้น เอาแต่เขียดน้อยแกง
ว่าน้องกิกกี้เพิ่นว่าให้เอาผักใส่หลายๆ โลดเพิ่นว่า
เอาผักใส่เป็นคู่พุ่นว่าซั่น โอ้
<laughs> น้องกิกกี้
เขียดเห็นบ่
น้องกิกกี้เพิ่นมักกินผัก
ใหญ่ก็บ่ได้ตามใจเพิ่นปานใดเด้อ ใหญ่ยันหาเขียดบ่เห็น
<laughs> แม่นเนาะพี่น้อง ยันหาเขียดบ่เห็นแม่ใหญ่ว่ะ นี่เอาผักใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ เขียดขึ้นหน่อยแท้นั่นน่ะ อ๋อเนาะ
โอ้ย แม่เขียดโม่แม่บ่แกง ขนาดเขียดโม่นะ
โอ้ เขียดโม่ น้องนัดไปหามาเมื่อเช้า น้องนัดน้องขอด
แม่ก็บ่ได้ต่อยหอยใส่
พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีเลยพี่น้องเอ้ย ฟังแหน่ ฝนก็ตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ใส่ก่อน
ห้ามดอกหมากม่วงพี่น้อง โอ้ เลี้ยวไปทางใดก็เห็นแต่หน้าแล้ง ก็สิว่าสนีเห็นหน้าแล้งน่ะดีแล้วพุ่นว่า คืออันยามดำนาก็เห็นแต่ดำนาโพดโพว่าซั่นว่าเนาะพี่น้อง จืนหาก็เอาบักเล่นใส่
มันบ่อยากสมปานใดก็เลยเอาใส่อีกสองหน่วย
โอ้ ทั้งฝนตกทั้งลมเนาะ ตกปล่อยๆ เป็นลมพร้อม
พี่น้องเอ้ย
ใส่ผงนัวลงไป นี่
ใส่หลายดอก
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวกับแกงหอย แกงเขียด แกงหอยใส่เขียดน้อยพี่น้อง แล้วก็มี
มานี่มากินข้าว
แจ่ว แล้วก็มีป่น ป่นหยัง ป่นหนู
อันนี้ก็หอย
มาป้าจีบให้ มาป้าจีบให้เลย เออ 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 จูบหอย บ้า หอยตัวหน่อยใหญ่แท้ เอาเลย เนย
ขอ
อันนี้อ่ะ เนย เอาให้น้องมา โอ้ย กินข้าวแข่งฝนพี่น้อง
ฝนก็ตก
ฝนก็ตก
โอ้ย ลูกหลานก็ได้เป็นหัวหัวพ่อแม่ สู้ไปทางไหนเบิดบ่ มาสอกูแท้ สบายดีพี่น้อง
ให้จืดจง
มากินข้าวนำกัน เบิ่งเลยพ่อแม่กับลูกกับปั๊มกับปี บัดพ่อแม่เขาละจักไปไหน ไม่รู้จัก
หอย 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 หลินเอาหอย
ป้อนข้าวหน้าเลย
โอ้ย บ่ต้องให้มัน บ่ต้องให้เพิ่นลูกหลาน เจ้าบ่กินบ่ลูก โอ้ โอ้ โอ้ย กิกกี้ เจ้าผู้อยู่ทางนี้ก็มาให้น้องเจ้าเป็นหยังลูก
แม่ แม่
เอาเบิดซักซะนะ มานั่งทางนี้แก้มบุ๋มเจ้า แม่แพงเจ้าแท้ๆ
เอาลูกอ่ะ
ลูกคอยตากฝนอยู่ โอ้ย ลูกเอ้ย
คือบ่กินข้าวซะเลย
ฝนตกพี่น้อง
อยากกินเขียด
แซ่บบ่แกงหอย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเนาะ ใส่ผักปักละลาย
กินนะกิกกี้
แซ่บเนาะ กิกกี้มาก
จังซี่
อร่อยเลย
อร่อย
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เออ สบายดีบ่าลุง มากินข้าวกับน้องแก้มบุ๋มเด้อ สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้น้องอนายใส่ข้าวน้ำลูก
กินข้าวยามบ่ายๆพี่น้องเอ้ย
แล้วต้องป้าปั้นข้าว อันนี้ข้าวนะ
กินข้าวยามบ่าย
บ่ายแล้วบ่ลอย
ชิมก่อน
ข้าวแม่บอกว่ายังเกลียดนะคะ
จะพ่อแม่จังว่าสุดอยากเข้า
ไปสวรรค์เนี่ยจนมาแล้ว
ข้าวแม่ว่ะคือมาไว้ใช่แล้วว่ะไปหอดสวรรค์เนี่ยบ่
แม่ต้มเฮิงเสียหน่อยก็ต้องบ่เห็นโต
เปิดเบิด
กินข้าวกัน
ครับกินผักเอา
ที่ละ เจ้าสิไปใช้ลูกหลาน โอ้ยคือบ่บอกให้ป้าเอาหักเด้
แกงหอยใส่เขียดก่อน
เขียดน้อย
น้อยเลย
เดี๋ยวจะว่าฟังพี่น้องเขียดน้อยๆที่เขาเอาน่ะมันบ่แม่นลูกมันเด้อพี่น้องอันนั้นแนวเขียดน้อยเนาะ ถึงสิจะได้ปีมันก็บ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแนวอันนั้นแนวเขียดน้อยเนาะ
เขาเออเขียดน้อย
มีเขียดอีโม่เนาะแล้วก็เขียดขาคำแล้วก็เขียดตัวน้อยๆนะเขียดน้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุงลูก
เพิ่นว่าโอ้ยน้องนัดอย่าเอาเขียดน้อยลายอย่ามัน บ่แผ่บ่พื้นมาซั่น เอาตัวใหญ่ๆเนี่ยอันนี้มันคือแนวมันเนาะ
มันลายได้พี่น้องเขียดนะลายลาย เขาจับไปเยี่ยงยังคืนแห่งลาย
หลายแนวหนาวหมอ
แม่นอันอากาศที่เป็นแบบนะ
มันอ่อน
มันเลยมาสู่นะครับ
เอาเนื้อเอา เขาว่า
มันอ่อนเลย
กินหยาด บุญบ่เอามือสัมผัส เขาใส่ร่องอีก
ยายจอยมากแต่ละมุ่งนี่
มึงลองข้าวป่ะแม่
เออ นั่นแล้วแล้วข่าวสารข่าวสารทางหลังก็สิเปียกไอ้นี่เนาะคนแห้งมา คือสิหาในตลาดบ่
ห้ามขึ้นห้ามลงเนาะ
ไปจากป่าก็เอาขึ้นมา มันก็บ่ลืมละว่าคนงาน
เล่นดอก
งามนี่บ่ไปจับอื่นหรือว่าเนี่ยไร
ฮะ
มาหาไม่จะอื่นเหรอ
บ่แม่นบ่
เดือนหกคน เดือนหายเดือนหกคน
บ่
เดี๋ยวนี้มันต้องห้ามดอกม่วง
ก็นั่งสิไปหาจากโค้งไว้นั่น
ว่า ตกแห้งกับพ่อไปจับได้ป่า
เรื่องก็ได้ไปจับอื่นไปเถอะ บ่แม่นบ่ขึ้นมาจากได้ซั่นน่ะ
คนยังมา
ฝนตกทำดอกหมอ
ดอกม่วงดอกงิ้ว
เออ หมากม่วงจำสิจับเนาะปีนี้เนาะ
ลงมาดอก กันสิเอา
หมากม่วง หมากม่วงบ้านเฮาก็เป็น
เอาไว้ เอาไว้
มันว่าจะเป็นดอก
หมากมัน
หมากม่วงจำสิดกเฮ้ย
พอยามมันสุกเบิด
เอาแม่พเราม่วงซำสิดกว่าซั่น ดกอยู่แล้วยาย คลิปนี้เฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย บาย
ไป